รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ออติว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ 21 ธันวาคม 2563 ค่ะ ปุกกะมุ้ยมาแล้วสดใสยามเช้าเริ่มต้นสัปดาห์กันแบบนี้ด้วยข่าวสารด้านการเกษตรกับเราสองคนนะคะ
ค่ะ
ช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายประภัตร โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังเป็นประธานพิธีเปิดวันถ่ายทอดเทคโนโลยีแปลงนาอัจฉริยะภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี 2564 ณ แปลงเรียนรู้ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตโดยการดำเนินงานโครงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การทำนาโดยใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรการเพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตรที่มีประสิทธิภาพและเกษตรกรสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีการเกษตรซึ่งสอดคล้องกับการบูรณาการกับทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรดังนั้นทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ร่วมกันพัฒนาโดยกรมการข้าวได้มอบหมายให้สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติทำการศึกษาทดลองซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวโดยใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะพัฒนาเมล็ดพันธุ์จนได้ชุดเทคโนโลยีที่เหมาะสมและพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ดังกล่าวไปสู่เกษตรกรได้รับความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งเกษตรกรจะทำแปลงเรียนรู้ด้านข้าวพื้นที่แปลงนากว่า 138 ไร่ซึ่งการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพลดต้นทุนและเพิ่มรายได้จากการศึกษาและการทดลองเทคโนโลยีแปลงนาอัจฉริยะพบว่าต้นทุนในการปลูกข้าวไม่เกิน 3,000 บาทต่อไร่และหวังอย่างยิ่งว่าโครงการดังกล่าวจะเป็นต้นแบบและเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรทั่วประเทศ
วันนี้เป็นวันที่เราได้เชิญเกษตรกร นะครับ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย มาชมมาศึกษาเกี่ยวกับการทำนาแบบอัจฉริยะ ทำไมเราใช้คำว่าอัจฉริยะเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนจากการใช้คนมาใช้เครื่องจักรเครื่องมือเทคโนโลยี นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วผลผลิตที่เราน่าภูมิใจก็คือว่า1ลดต้นทุน วันนี้เป็นการยืนยันได้เลยว่านา1ไร่ที่ชาวนาประกาศไว้ว่าเคยทำนาต้นทุนที่ 5,500 บาท วันนี้เรายืนยันกลับมาเลยว่าทำตามที่ระบบอัจฉริยะเนี่ยไร่หนึ่งไม่เกิน 3,000 บาท ผลผลิตได้ไม่น้อยกว่าเดิมคือ 1,000 กิโล เราจะทำตรงนี้ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้เห็น แล้วก็เอาฝ่ายวิชาการของกรมการข้าวมาดำเนินการเองทั้งหมดนะครับ ต้องให้เป็นจริงแล้วไม่ใช่เมคกัน นี่แหละครับที่พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการ
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะจะพาพี่ปุ๊กแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปช้อปปิ้งค่ะ
อา
ไปเลือกหาของขวัญในเทศกาลปีใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ